ครับ วันนี้กินอูไก่ ฝีมือของ สวัสดีท่านผู้ชม
ครับผมโอ้สวัสดีครับโอ้ รอดครับเอ่อศิลปินหน้าท้าก็แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือฮอดพี่น้องคือเก่าอยู่แต่ว่า เมื่อนี้ก็มาดึกๆดื่นๆแล้วก็พอได้ นั่นก็เลยมานั่งกินข้าวกินน้ำกับอัน อันพานอันเพิ่นพานอันเพิ่นกำลังกันดังช่วงนี้ <laughs> เออ
นายอันสุดท้าย
เออนายอันนายอันโอ้ย
ผ่านผ่านยังไงเดี๋ยวนี้
เออ มันพานอันมันบ่ได้ไปหาปูหาปลาเนาะ
อืมเป็นหยังคือ
ก็คือฮอดพี่น้องคือเก่าแหละ
ครับ ไอ้พี่รอดว่าอยากกินกันไก่ว่าซั่น
เออ
ผมก็เลยเลี้ยงกันไก่เล่าพาไปซื้อไก่ตลาดครับ มากิน
ก็ดีอกดีใจดอกกันนำมันความสำเร็จของน้องนุ่งเพิ่นเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็สิพากินหูไก่สูตรฤาษี สูตรปู่ฤาษีเพิ่นนั่นแหละเพิ่น จักเฮ็ดมาแนวใดดอกก็จังว่า ได้จำมาจำมาก็เลยมาเฮ็ดสู่ น้องสู่นุ่งสู่พี่สู่น้องกินมาเทิงใส่อั่น
เดี๋ยว
ตะไคร้เทิงข่าเทิงอั่น ใบยี่หร่าเทิงใบ ทุกแนวมีแต่สมุนไพรอยู่ในหั่นเทิงขมิ้น
อืม อืม
เฮ็ดพอปานคักกว่าอยู่ในภาคใต้พู้นแหละ
คิดว่า
ฮะ
อ๋อนี่ใส่กันไก่ใส่ฮอดพริกแกง
แม่นใส่เทิงพริกแกงเทิงซุแนว
อืม
ใส่ไปหลายอย่างหลายแนวอยู่
อ่า
ก็ ห่างหายพี่น้องไปโดนเติบอยู่ดอกแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดมัน ความรู้สึกดีๆมัน ก็กำลังกลับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ บางหันนี่โอ้ยหดหู่ใจหลาย ทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งในร่างกายทั้งจิตใจว่าหันนี่
อืม อืมอืม
วันที่นี้ก็มาพบพ้อกับความสำเร็จของน้องนุ่งก็ อวยพรอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้แกเนาะ
ครับ
พี่น้อง
ครับ
ผมก็ ชีวิตที่ดำเนินการต่อไปก็จะได้ก็ ขอให้เป็นศิลปินหน้าท้ายก็แหละอยู่ในหัวจิตหัวใจของน้องนุ่งเพิ่นคือเก่าแหละเนาะ
ครับ
แม่นบ่
อืม
แน่อัน
ครับอืม
ยุทธศาสตร์ประวัติศาสตร์จังได๋ก็สิ มัน ความจริงมันก็ ลบเลือนบ่ได้ดอก มันก็เป็นความจริงคือเก่า
อืม ครับ
อ่า คนเฮาสิเป็นสิตายก็อยู่แค่นั้นแหละ
ครับ
เอาผ่านมาหลายอย่างผ่าน ทั้งยุทธภูมิทั้งยุทธศาสตร์ทั้ง จนสิเป็นปราสาท <laughs> ผ่านมาหลายอย่างหลายแนวหลายก็ได้แต่ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าเด้อเนี่ยมันมันอยู่มากินนำกันมื้อนี้ก็ได้ เออมื้อนี้ก็ หูไก่สูตรฤาษีเพิ่น เพิ่นให้มาเพิ่น ให้ตำรับตำรามาก็เลยจำมาเฮ็ด ก็แซ่บเว้ยเนาะ
อืม
อ่า จักหน่อยเฮาก็สิได้กินกันเนาะ แม่นบ่นายอัน
เออ แม่น
ไปว่าหันไปอยู่กรุงเทพไปจังได๋ก็
เออก็ไปเฮ็ดงานเนาะ
ฮะ โอ้ยก็บ่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่เนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั่วเนาะ
ไปก็จังได๋จัง มาก็บ่เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อ้ายก็บ่ฮู้จักแหละจักมันไปจังได๋จังได๋เขาเจ้ามาถามหา มาขอฮอดเฮียนฮอดชาติเนาะไปมา
อืม
โอ้ยนั่งเรียนนั่งยอมรอบ่นี่เอ้า เอาไปแล้วบ่ทันก็มาอีกแล้วบัดนี้ ไปเสมาใส่ก็บอกพี่บอกน้องไว้ตัวมันยังฮู้จัก อันนี้ไปไปเลยเถื่อนไปรถเนาะ คือว่าสิดังก็ดังไปรถซั่นติเดี๋ยวนี้
อืม ว้ายก็ก็บอกเขาแย่ล่ะบอกนี่อะ
อ่า เออก็บอกเพิ่นนำตัวเนาะไปเสมาใส่ก็ได้
อืม
ดังก็สิดังไปผู้เดียวรถเฮ็ดจังได๋หาดัง ลงกัน ทางกัน เขมรทางภาคใต้จังได๋ <laughs> มันจะอยู่ได้ติเฮา
อืม เออ
เออ
ใกล้ไปนี่
เออไกลแล้วไกลแล้วเออ
บอกท่านผู้ชม นี่นะครับโอ้ยนะเฮ้ย
อืมทำนี่น้องพี่น้องโอ้ยเราก็ได้อยู่ได้กินกันสาธุคำพูดคำพูดลำด้วยลำด้วยสุขทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม ครับ อืม อ๋อ นี่ โอ้นี่ครับพันไก่เพิ่นครับ พันไก่ ของพี่รอด <coughs> พันไก่ช่วงกลางคืนน่ะ พันไก่นี่คือไก่ไก่นั่นเด้ไก่ตลาด อื้อ นั่นน่ะ
ครับบ่ น้ำมันมันธรรมดาเลย
พันไก่ตลาด
หอมหมดแล้ว หอมเครื่องเทศหอมพริกแกง
อืม อืม
หมูใหม่ ทางออกเบิดประเภทเครื่องประเภทน้ำมันนี่
นั่นน่ะ อืม
อ้าวเถื่อซ้ำมา
อืม
นั่น
ถ้วยชามมาติบัดนี้
อืม มันเดือกมันเดินแล้วเนาะ พี่น้องมันก็สิหิวนอนให้กัน
อืม แม่น
อืม โอ้ยไปดังไปดังอยู่ผู้เดียวเว้ย
อืม
ฮะ
อืม กินใส่จานติบัดนี้
ใส่จานใส่เถื่อใส่ซ้ำเอิ้น น้องในเฮาแม่น้องในเฮาแม่
นะ
ฮะน้องในเฮาใส่เอิ้นมากินน้ำเนี่ย
เอาเอิ้นแหมล่ะ
น้องใน แล้ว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 
มาบ่
<laughs>
นี่กินนำอยู่นี่ก็ดิ
อืม มันก็ว่าซั่นแหละ
ติ
มันคือดากกูซั่น
อ๋อ
อืม โอ้หอนแทน
หึ
หอนแท้
งั้นดีวะ
เฮ้ย ทั้งหอมทั้งหอน
กันไก่ที่เขาอยาก
อูไก่
หูไก่
เออ อูไก่สูตรปู่ฤาษี
งั้นดีวะ
แม่น
โอ้
หากินยากเลยเพราะว่าเครื่องเทศมันหลาย
โอเค อืม
เครื่องเทศ ทุกอย่างทั้งสมุนไพรทั้ง หลายหลายอย่างใส่กัน
อืม
แต่ว่าขาดบ่ได้คือตะไคร้กับขมิ้น
เจ้
แม่น
อืม
ก็ไปทั้งบ้านไฟบ้านหยังนั่น
อืม
ว้ายซุ่มใดเป็นปอบเป็นหยังแล่นออกเบิดแล้วเนาะมันเลยนี่เออธรรมดาได้ดิ
เจ้ เออ
อืมพอบ้านไฟเข้าไปนี่ แตกนี่เบิดแล้ว
อืม
ก็เป็นไปจั่งซั้นล่ะตามตำรับตำราเพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง
อืม
ที่ว่านี่ เพิ่นมาพาว่าแนวนั้นก็ว่าไปนำคนนั่นแหละ อันที่บิดเบือนตำรับตำราเพิ่นก็บ่ได้อีกแล้วบัด
อืม
เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นมัก เออ
<laughs>
ผู้เพิ่นมักฤาษีก็ไปนำฤาษีผู้เพิ่น
เออ
มักกัน อยู่นำมันพระสงฆ์องค์เจ้ามันก็โอ้ยมันก็ดีโพดแล้วไปนำมันได้ก็ดีเบิดเลย
อืม
แต่ว่าให้รักษาความดีความงามเท่านั้น คันรักษาคันรักษาบ่ได้ก็พูดแล้ว เฮ้อ จักสิว่าจั่งใดแหละ
อืม
ฤาแต่ฤาษีมันก็รักษาศีลหน่อยๆมันก็ยังดังคับฟ้าคับเมืองอยู่ แต่พระเพิ่นให้รักษาศีลห้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อืม
ผลสุดท้ายเพิ่นก็เศร้าดังก็มีคือกัน เอาไปเอามาฤาษีมาดังก็พระอีกบัดนี้จักเป็นแนวใดผมก็บ่จักคือกันแน่
เออ
ชีวิตอัน ของอัน ผู้อัน บวชศีลบวชธรรมเพิ่นก็ได้ เอาตั้งแต่มาจองร่างจองผลาญกันอยู่นี่เฮ็ดจั่งใด โอ้ยผมเศร้านับถือหยังจักแนวนับถือตั้งแต่เจ้าของนั่นล่ะผม <laughs> มื้อใดน้อสิดับคือเฮือนเพิ่นก็ว่ายุบหนอพองหนอมื้อใดน้อกูสิดับ มื้อใดน้อกูสิเกิดด้วยคือกันเลย เอาซั่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้มากินนำกันเด้อว่าที่นี่อูไก่พอได้ประทังชีวิตไปแต่ละมื้อละเว้นได้สร้างความดีความงามไปกับพ่อเท่านั้นแหละ
อืม
มีตั้งแต่ สิ่งที่เป็นนักเลงสิ่งที่เป็นแนวบ่ดีบ่งาม ผู้ขาเศร้าบ่ได้เด้อ มันจะเหลือแต่ความดีความงามไว้เท่านั้นแหละ แนวใดก็บ่ได้ย้านหยังที่แนวย้านแต่ความดีนี่แหละ มามา
ครับ
ไอ้อัน
ครับผม
โอ้ยไปอยู่ไปอยู่กรุงเทพกรุงเทพบ่บอกไอ้บอกไส้เนาะไปลอยไปผู้เดียววันนี้แม่
อืม
ว่าที่ว่าที่ ไปนำอยู่จะได้จังลอยไปผู้เดียววันนี้แม่นายอันแม่
เออ
ไปจะไปพ่ออาจารย์อิฐบัดนี้ อาจารย์อิฐผงล่างสวรรค์เออก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เปื้องสารสมีเนาะ ตะกี้ก็ เคยคุกเช่อยู่กับไอ้ถา เออก็ไอ้ถาก็เป็นไอ้ถานี่ก็เป็นลูกไส้พ่อเปื้อง
เออ
อ่า เออไปเองแต่ก็ หมวดดมละหมวดดมก็ ไปแล้วแจ้กอะไรก็ว่าให้หมู่พวกอะไร มันก็เป็นไปตามสังขารแจ้น่ะ แล้วก็คิดฮอดเหลือตั้งแต่ความดีความงามไว้แหละ ก็คิดฮอดไอ้ถาก็ไปติวนี่ว่าหาทางไปหาเราอยู่ เหลือผู้เดียวนึงอันผู้สร้างโปงลางในเมืองกสินก็ได้
เออ
ไอ้ไส้ก็ได้โอ้ยจะได้เราจังสิได้
เออเออ
มีโอกาสได้ไปหาเราพุ่นล่ะอยู่มอดินแดงพุ่นอยู่ทางกสินพุ่นละ
อืม
อันนี้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วก็ คันน้องนุ่งบ่ได้ไปหาก็มาหาน้องนุ่งแหน่เด้อ อ้ายเอ้ย
อืม
จำบ่ลืมดอกบุญคุณอันใดก็ได้ความดีความงามก็ได้
อืม
มามา
ครับ โอเค
ได้ไหม อืม อืม
เอาไปแล้ว
โอ้ ขึ้นขึ้นแม่น แซ่บดีแซ่บครับ
ใช่เจ้า
เออ แซ่บผมต้อง เนาะอืม นี่รสชาติพอดีเนาะ มันเสียงพ่อเลย ผมว่าเห็น น้ำมันมันออกฟ้าดิอะไร อืม เครื่องเทศเครื่องอย่างเนี้ยโว้ย หอม หลายให้ เอฟ ซี มา เพราะว่าส่วนถ่ายรูป เว้ย เลือดกินระบาด
ไม่หยังบอกท่านผู้ชมสิ
อืม
แซ่บไปรอด
โอ้ยแซ่บเนาะ ผู้ฤาษีเนาะ ให้กินให้แซ่บไปหนาเล่ามึงเหรอ <laughs> เนี่ยอย่าบอกก็จะบอกนี่นะ อยากดังคือในอันเนาะ เนาะ บ่ดังแต่ว่าฮะ
เขาเรื่องนะ เจ้าใส่หยังผสม
หึ
ใส่หยังผสม
ก็มี ขมิ้น
ครับ
อืมหวานไฟ แล้วก็หวานร้อยแปด ตามสูตร ตำรับยาวัดเด่น
นี่
นั่น
อืม <laughs> กินแล้วเป็นยาเลยติ
อืม เราไม่ได้เป็นอมตะเด้ อย่าไปทดสอบกันเด้ <laughs> ไปแล้วมันสิ
เจ้
เฮ็ดให้ ร่างกาย มีกระเป๋าขึ้น เพราะว่าอย่างนั้น ร่างกายเราต้องการวิตามินต้องการสารอาหารอยู่แล้ว แต่ในเมื่อร่างกายเราขาดสารอาหารปุ๊บ มันสิเก่งทำได้ก็ซะอยู่บ่ได้ ขาดแนวมัน ขาดสารอาหารขาด พวกของบำรุงร่างกายมัน แคลเซียมซุ่ม บอกว่าคือว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่คือเพิ่นว่าล่ะ คันเฮาขาดซุมื้อนี้แล้วก็ รอวัน ความเป็นอยู่ก็ ลำบากลำบนซุ่มเจ็บซุ่มป่วย เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นหยังซะ สิร่ำสิรวยมากก็จังไดก็ซะ แต่ว่าอย่าอย่าเจ็บอย่าป่วย ถ้าเจ็บกันป่วยมานี่ ร่ำรวยปานใดก็เอาบ่อยู่ ขอให้สุขภาพร่างกาย จิตใจแข็งแรงก็พอ อย่าถ้าไปคิดว่าเจ้าของนี่มีเงินมีทอง แต่ว่าป่วยอยู่นี่ โว้ยบ่มีความสุขหรอกคน อีหลีข้าแต่ป่วยนั่น จ้างก็บ่มีความสุข เฮ็ดจั่งใดมันค่าป่วยอยู่เงินมันก็ใช้บ่ได้แล้ว กินหยังก็กินบ่แซ่บ แม่นบ่ คนป่วยมันกินหยังบ่แซ่บเดะเห็นบ่ เทิงเบาหวานทั้งโรคเกาต์เทิงอั่นความดันจั่งซี้แม่นบ่ แต่ว่าอ้ายนี่มันคิดว่า บ่หาตัว เป็นตาตายบ่ตาย เทิงรถล้มคุกคุมคุกคานมัน เทิงเป็นปอดติดเชื้อ รักษาเศร้าเฉยบัดนี้แหม กูก็เงิดปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าคือกันแหละคักกว่าปู่ฤาษีอีกพระพุทธเจ้ายังว่า อีหลี แต่ว่า พระสงฆ์เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ไปปฏิบัติตามซื่อ นี่ข้อบัญญัติต่างๆคันเขาเจ้าปฏิบัติตามเบิดที่คันครบสูตรที่ อยู่ในศีลในธรรมอยู่ใน ศีลในธรรมมันสองร้อยยี่สิบเอ็ดอยู่ยี่สิบเจ็ดข้อรักษาได้ปุ๊บ เฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าก็งาม เหลียวเบิ่งสีเบิ่งสันก็งาม เลือดเสียเลือดเสียนับถือฮอด สิบแปดสิบสิบไหม มันคืองามเบิดบ้านเบิดเมืองตายมันก็มันคือกันเลยแต่ว่าพระสงฆ์เขาเจ้าบ่งามไหม เออเอ้ เรื่องความรู้สึกกันจังซั่นคือเป็นจังซั่นว่าเอา แม่นบ่นายอันตัวว่าบ่ ซุมนี้แสดงว่ามักกัน อยากไปแต่ทางคุณไสย มนต์ดำคุณไสยมัน มาหามาหา อาจารย์รอดนี่ก็ได้ ทำสีมุ่นดำพุ่นใส่ อัดโทดำก็ได้ <laughs> มันบ่อยหรือว่าเอา นั่นแหละ โอ้ยสิไปหาขึ้นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เอาไปเอามา พระพุทธศาสนาก็เสื่อมไปนำ จังได๋จึงพากันไปหานับถือฤาษี พระสงฆ์ของเขาเจ้าก็มีอยู่ แม่นบ่อัน บอกขึ้นแล้ว ย่ามันเป็น พระเจ้าถามว่านับถือศาสนาพุทธหรือว่า พุทธแต่ในสูนับถือฤาษีสูเป็นพุทธแนวในสนม สูเงึดคือกันยังไง โอ้ยฤาษีภาษา ศีล ห้าศีลแปดศีลสิบหนึ่ง ศีลสิบก็บ่ฮอดสมันศีลสิบมันฮอดเน้นนั่น แม่นว่า บัดนี้ กูไปเห็นพระ ไปนั่งกราบฤาษี <laughs> มันจังฮัก ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นั่งกราบฤาษีบับบับอยู่ป๊าดถูฤาษีภาษาศีลทำไม ไปกราบฤาษีมันมากูเลย เบิดเลยพระพุทธศาสนามา ก็ เลยเป็นจุดเชื่อมจุดยังไปตัวจีบตัวแดนไปได้บัดนี้ ก็ยัง นี่แหละก็ยังอ้ายอยู่จังซี่ เขาเจ้าก็ปล่อยถิ่ม จักกินนี่ยังจักอยู่จังได๋ ย่างหน้าย่างหลังคือพี่บอกพี่บ้าเขาก็ว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนมันสิ จักเป็นบ้าเป็นบ่อจักแนวใด บัดที่นี่ซุมมัน มาเอาเงินเอาทองไปบัดที่นี่ เว้ยพุ่น พอยังไงทั้งพุ่น ทั้งฟ้าทั้งแผ่นดินพุ่นบัดนี้ ต่างตั้งแต่ วิมานวาดฝันอยู่พวกมัน ไม่นำสมองหัวควายว่าติดหน้าเฮี้ยนกูเห็นมัน มึงเห็นหัวควายมัน
อืม
ฮะ หัวควายติดอยู่หน้าเฮี้ยนไหม
เห็น
โอ้กูเลยเงือกคือกันเป็นบ้าจังได้ไปหาเอาหัวควายมาติด ใส่เฮี้ยนใส่ซ่าน ติดตารางก็ได้เด้อหัวควายก็ได้นั่น เพราะนั้นแหละว่าเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อก กูถามว่าด็อกเตอร์คุณเป็นด็อกเตอร์คุณว่ายน้ำเป็นไหม ว่ายน้ำก็เป็นด็อกเตอร์นะ อันแล้วคนก็ว่ายเป็นหรือว่า แต่ว่า ด็อกเตอร์ของกูว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
ว้ายมันเป็นด็อกเตอร์หัวควายแต่นั่นนี่ว่า แต่พอมันมันเอาหัวควายมาติดนั่นใส่หน้าเรือนหน้าซานกู โอ้ก็เลยเป็นควายไปนำเลยบาดทีนี้ไปมา ฮะ ศิลปินก็เป็นศิลปินอนาถาบัดนี้ แม่นมองเอา เขาเฮ็ดหยังบ่ได้คืออ้ายเด้ คือจั่งอั่น อยู่ในบ้านนี่เขาเจ้า เขาเจ้าใส่แต่แต่แต่นั่นเบิดมื้อเว็นเขาออกมาจากคอมเบิด แต่ว่ากูนี่ อืม ต้องวาดต้องคิด ต้องเขียน เอาดินสอ ทั้งดินสอทั้งสีทั้งพู่กัน วาดเอาคิดเอา เจ้าของเขานี่แตะ แตะแตะเป็นศิลปินว่าซั่น โอ้ยมีแต่อาจารย์เฉลิมชัยถีบกับกับหม่อมสู้เนาะกูว่า แต่แต่เลยพวกนี้ บาดนี้ มาถิ่มแต่ความบ่ดีบ่งามใส่แตะกูนี่